สวัสดีค่ะพี่น้อง มาฟังกันต่อ จันทร์ศรีสิพาท่องเกาหลีนะคะ หลังจากที่เฮาเข้าเมืองเนาะ เข้าเมืองแล้วก็เฮาทำงาน เฮาเตรียมตัวสิเป็นผีน้อยแล้วเด้พี่น้อง เฮามีเวลาเที่ยวอยู่ 3 เดือนจ้ะ มีเวลาเที่ยวอยู่ 3 เดือน นอกจากนั้นแล้ว เฮาก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการที่เป็นผีน้อยแล้วเด้พี่น้องเด้อ หลังจากที่เฮาไปสวนมันแก้วเนาะ สวนมันแก้ว สวนหอม สวนขิงเนาะ แล้วก็ไปสวนโสมเนาะ สวนโสมก็ไปนะคะ แล้วก็สวนผักแป้นนะคะ สวนผักแป้นก็เข้าเนาะพี่น้องเนาะ เข้าไปนี่ก็คืออย่างละนิดละหน่อยนะคะ รวมๆ แล้วอยู่จุดสวนน่ะ ครบ 3 เดือนเนาะพี่น้อง ครบ 3 เดือน แล้วก็การย้าย การย้ายทุกครั้งมีค่าใช้จ่ายเด้อพี่น้องเด้อ หมู่เจ้าฟังให้ดีเด้อ ตอนนี้สิเว้าความจริงว่าเป็นหยังคือต้องให้พกเงินส่วนตัวไปหลายๆ เนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะเพื่อฉุกเฉิน งานไม่แน่นอน งานเฮาไปแรกๆ จักเฮาสิได้งานอันใดเนาะค่ะ จักเฮาสิไปอยู่จั่งใดนะคะ การอยู่การกิน ซื้อหากินเองทุกอย่างพี่น้องเอ้ย ซื้อหาบ้านเช่าเขาซื้อ งานอาร์ไบต์นี่ เฮามีหม่องเช่า เฮาเสียค่าเช่า แล้วก็รอเจ้านาย รอเจ้าของสวน คือจั่งเจ้าของสวนป่าอ้อย ป่ามัน ป่าต่างๆ เพิ่นสิมาเอิ้นเนาะ เฒ่าแก่ เฒ่าแก่สวนนั่นสวนนี้ สิมาเอิ้นเฮา เฮาที่พัก เฮาก็ เพิ่นเอามีรถมาฮับ เฮาก็ไป ก็เปรียบเสมือนแรงงานที่รออยู่แถวกีบหมู กีบหมูบ้านเฮาเนาะ ถ้าผู้ใดรู้จักแถวกีบหมู ก็สิรู้ว่าเป็นแรงงานรายวันเนาะค่ะ ที่มีผู้รับเหมาแต่ละสวน แต่ละสวนเนาะ แต่ละที่เนาะค่ะ มารับ นั่นแหละ คือทำงานจบ ยามมื้อแลงมาก็จ่ายเงิน จะเป็นลักษณะจั่งซั้นเนาะ ไปถึงรอบแรก ที่นี่ พอบ่แม่นช่วง พอครบ ช่วงสิครบ 3 เดือน เฮาต้องเตรียมตัว เตรียมตัวเพื่อที่จะว่าเฮาต้องดูแลเจ้าของให้มากขึ้น เพราะว่าเฮาไปไสมาไสก็ต้องระวังแล้วเนาะ เพราะว่าเลย 3 เดือน เลยกลายเป็นนักท่องเที่ยวแล้ว เราจะเป็นผีน้อย เฮาต้องเตรียมหาที่มั่นคง เพื่อนตามหาที่มั่นคงเนาะ ตอนแรกก็จะเข้าโรงงานเนาะ ก็ยอมจ่ายพี่น้อง ทุกการเดินทาง ทุกการย้าย ทุกที่จะมีค่าใช้จ่ายเด้อ จะมีค่าใช้จ่ายเด้อค่ะ โชคดีว่าจันทร์ศรีนี่ คือเฮ็ดสวนนี้ได้รับเงินมา ไปสวนหน้าก็จ่ายสวนหน้าจั่งซี้นะคะ ก็จะเป็นต่อเนื่องต่อเนื่องไปเนาะ ช่วงเปลี่ยนถ่ายเฮาจะยังบ่มีเงินเนาะ เฮาสิบ่มีเงินเก็บ เพราะว่าเฮาได้จากสวนนี้ พอไปสวนใหม่เฮาก็ไปจ่ายให้นายหน้าอีกสวนใหม่ต่อไปต่อไปนะคะทุกคน เฮาเคยเข้า เฮาก็เข้าโรงงานเนาะ เข้าโรงงานโทรศัพท์ พอเข้าไป มีความรู้สึกว่าบ่สบายใจเนาะ วัยรุ่นหลาย แล้วก็อยู่ใจกลางเมืองเนาะ ตรงนั้นก็เสียเงินไปแล้ว ก็บ่ยอมเอาเงินเดือนเลย หาที่ใหม่ หาที่ใหม่เพื่อความแบบ คิดว่าจะมั่นคงกับเจ้าของนะคะ ที่ความปลอดภัยของเจ้าของเนาะ ก็กะว่าจะสร้างรายได้ให้ตัวเองนั่นแหละจ้ะ นั่นแหละ ก็เลยยอมเสียจากจุดนั้น โทรหาผู้นั้นผู้นี้เนาะ มีที่อยู่ ก็เสียค่ารถไปค่ะ แล้วก็ลงทางใต้ ลงทางใต้เนาะ จากเหนือ จากภาคเหนือเนาะ ลงภาคใต้ ค่าใช้จ่ายก็เยอะอยู่นะคะทุกคน เยอะ เยอะประมาณหนึ่งอยู่เนาะ ทำงานก็เลย นั่นแหละ ค่าใช้จ่าย มีค่าใช้จ่ายทุกอย่าง พอลงไปฮอด กับโชคดี มีญาติเนาะค่ะ มีญาติอยู่ทางภาคใต้ เพิ่นก็มีที่พัก ที่พักที่อาศัยให้เฮา จันทร์ศรีนะคะ รองานอยู่ 3 เดือน 3 เดือนเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเข้าหน้าหนาวแล้ว งานที่นั่นจะบ่มีเลยเด้อค่ะ เพิ่นสิบ่รับพนักงาน เพิ่นสิบ่มีงาน งานกลางแจ้ง งานอาร์ไบต์ งานรายวันนี่สิบ่มีเนาะ จะบ่มี จะเข้าช่วงหน้าหนาวเนาะ ก็พอดีได้พัก แต่เผอิญว่าโชคดีที่ไปกับแฟนเนาะ ไปกับแฟนแล้ว แฟนเพิ่นได้งานโรงงานเนาะ เพิ่นได้งานโรงงาน ก็อาศัยเนาะ ก็อาศัยว่าอยู่กินกับแฟนล่ะ ได้ค่าใช้จ่าย เจ้าของก็เลยเป็นแม่บ้านนะคะ เป็นแม่บ้านเนาะค่ะ รออยู่นั่น 3 เดือนพี่น้อง 3 เดือน กว่าเพิ่นสิเปิดรับ คิดเบิ่งว่า ถ้าไม่มีคุณผู้ชายเนาะ บ่มีคุณผู้ชายแล้ว เฮาหางานบ่ได้ เฮาสิกินสิใช้กับผู้ใด พี่น้องคิดเบิ่งว่าต้องเตรียมตัวขนาดใดเด้อค่ะเด้อ นี่เอาประสบการณ์ส่วนหนึ่งนะคะ เว้าสู่ฟังว่า จะมีทั้งดีเนาะ แล้วก็มีสิ่งที่เฮาต้องเตรียมตัวเนาะ แล้วก็ตามดูอีก EP หน้าว่าเฮาสิได้งานบ่ทุกคน แล้วเราจะอยู่ได้ต่อไปไหมนะคะ กับการไปขุดทองต่างแดนเนาะ เตรียมตัวเป็นผีน้อยเต็มตัวนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกัน EP หน้าเด้อค่ะเด้อ